เฮ้ยซีวันนี้กินอะไรดีวะ
ไม่รู้ดิ อะไรก็ได้ปะ
เฮ้ย ข้างหน้าเจอเด็กเล่นบอลว่ะ ทำไงดีวะไอ้ซี
เอาไงดีอะ
ขับผ่านไปเลยปะ
ไปดิ ไป
เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยตายแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งอาย แม่งอายเสียใจว่ะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ลงยูทูบด้วย
เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายคลิป
เฮ้ย เรื่องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เฮ้ย แล้วใครวะ ไอ้สัตว์ใครวะน่ะ เหี้ยออกไปในน้ำด้วย
เฮ้ย มึงใครเนี่ย
มึงใครอ่ะ
ไม่ต้องถามว่าผมคือใคร
เฮ้ย สลัมเด็กบ้านหนองนกกระเด้าลม
พวกคุณเล่นกันไม่ระวังเลย แล้วก็พวกที่นอนอยู่ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ถ้าพวกคุณใส่หมวกกันน็อกพวกคุณก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก เป็นไง แทนที่จะได้กินข้าว ตาย ไร้สมอง ไม่มีปัญญากลับบ้าน ต้องมานอน นอนอย่างเนี้ย นอนเลือดเอาเนี่ย นี่แหละครับ <clears throat> เพราะฉะนั้นเราขอเสนอ หมวกกันน็อกนิรภัย มันจะช่วยคุณจากการที่คุณ มันจะช่วยคุณจากการที่คุณตกกระทบได้แน่ ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณใส่หมวกกันน็อกนิรภัย คุณก็จะเป็นแบบผม เราจะมาจำลองเหตุการณ์ ถ้าคุณใส่หมวกกันน็อก คุณจะไม่เกิดอันตรายใดๆจากการที่ถูกกระทบกระแทกทางหัว ปลอดภัยหายห่วง แล้วเราจะไปลองกับเหตุการณ์จริงกัน
เฮ้ยซี ข้างหน้ามีเด็กเล่นบอลกันว่ะ เอาไงดีวะ
ไปต่อเลยไหม
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดีนะเราใส่หมวกกันน็อกมา ไม่งั้นเราล้มไปแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรน้อง